อ้ำจ๋าพี่มีเซรั่มตัวใหม่มาให้ลอง
พี่จ๋าเราต้องเลือกแบรนด์ที่ไว้ใจได้ อ้ำดูแลผิวหน้าหลายวิธี แต่ขวดนี้ Giffarine ไฮยา อ้ำใช้มาตลอดสำหรับอ้ำอะไรก็แทนไม่ได้ คนเราเมื่ออายุเพิ่มขึ้น ความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นของผิวหน้าก็จะน้อยลง อย่าลืมใช้ Giffarine ไฮยานะคะ ขายไป2 ล้านขวดแล้วนะ
อ้ำจ๋าพี่มีเซรั่มตัวใหม่มาให้ลอง
พี่จ๋าเราต้องเลือกแบรนด์ที่ไว้ใจได้ อ้ำดูแลผิวหน้าหลายวิธี แต่ขวดนี้ Giffarine ไฮยา อ้ำใช้มาตลอดสำหรับอ้ำอะไรก็แทนไม่ได้ คนเราเมื่ออายุเพิ่มขึ้น ความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นของผิวหน้าก็จะน้อยลง อย่าลืมใช้ Giffarine ไฮยานะคะ ขายไป2 ล้านขวดแล้วนะ